สวัสดีครับ ล่าสุดตอนนี้ทางช่อง 7 ได้ปล่อยทีเซอร์ละครใหม่ออกมาอีกเรื่องแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องเม่โขงเวอร์ชันรีเมคของค่ายนายบีเวอร์ฟิล์ม ซึ่งละครเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่บรรดาแฟนๆละครบู๊ต่างตั้งหน้าตั้งตารอกัน แต่หลังจากที่มีการปล่อยทีเซอร์ออกมานั้น แฟนๆก็ต่างพากันสงสัยนะครับว่า ละครเรื่องนี้จะได้ออกอากาศตามเวลาเดิมของช่องไหม นั่นก็คือวันละ 2 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในเรื่องนี้นี่แหละครับ เม่โขงนั้นเคยถูกสร้างออกมาแล้วทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกนั้นฉายในปี 2544 นำแสดงโดยพี่พีททองเจือกับพี่นิ้งกุลสตรีนะครับ ซึ่งเวอร์ชันล่าสุดกำลังจะได้ออกฉายเร็วๆนี้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็มีการทายกันนะครับว่าพระเอกของละครเรื่องนี้จะเป็นใคร ซึ่งสุดท้ายเราก็ได้มิ้ก ทองระย้ามาเป็นพระเอกของเรื่องนะครับ แต่สิ่งที่แฟนๆให้ความสนใจนั้นก็คือเรื่องเวลาออกอากาศนะครับ เพราะแฟนๆหลายคนเกรงว่าถ้าเกิดละครเม่โขงนั้นได้ออกตามผังเวลาตอนนี้แล้วก็ละครเรื่องนี้อาจจะไม่ปังอย่างที่คิดนะครับ หรือไม่อาจจะถึงขั้นพังเลยก็ได้นะ เพราะฐานแฟนละครส่วนใหญ่ของช่องนั้นเขามักจะติดกับเวลาออกอากาศเดิมของทางช่องนะครับ เรื่องนี้พิสูจน์ได้จากละครเรื่องลมพัดผ่านดาวเลยนะครับ ขนาดได้ซุปตาเบอร์หนึ่งอย่างพี่อ้ำมาประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตอย่างเข้มหัสวีร์นั้น ยังได้เรตติ้งมาแค่ 2 กว่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากนะครับสำหรับละครช่อง 7 ซึ่งทางด้านละครเม่โขงก็เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดยังออกเวลาเดิมแล้วก็อาจจะทำให้แฟนๆส่วนใหญ่ดูละครเรื่องนี้น้อยลงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็เรตติ้งของละครเรื่องนี้ คงต้องลดลงฮวบอย่างแน่นอนเลยนะครับ ซึ่งละครเม่โขงนั้นก็ถือว่าเป็นละครฟอร์มใหญ่ของทางช่องเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรตติ้งของเรื่องนี้ไม่ปังแล้วก็ มันก็ต้องส่งผลกระทบใหญ่ให้ทางช่องอย่างแน่นอนเลยนะครับ ดังนั้นผมก็หวังว่าทางช่องคงจะเปลี่ยนให้ละครนั้นกลับมาออนตามเวลาเก่านะครับ นั่นก็คือวันละ 2 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะ แต่ในมุมของผมนะครับ ถึงแม้ว่าทางช่องเขาจะไม่เปลี่ยนให้ละครกลับมาออนเวลาเก่านะครับ ผมก็ยังอยากให้ทุกคนนั้นช่วยกันอุดหนุนละครเขา ด้วยการดูสดทางทีวีเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางค่ายเขานะ ไหนๆเขาก็ตั้งใจทำละครมาให้เราดูกันแล้ว เพราะยังไงค่ายนี้เขาก็ทำละครถูกใจแฟนๆละครบู๊อย่างพวกเราอยู่แล้วจริงไหมครับ แล้วสำหรับทุกคนล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการที่ทางช่อง 7 นั้น มีการปรับเปลี่ยนเวลาออกอากาศของละครนะครับ คิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ